ออกมาจ่ายตลาดกันค่ะทุกคน นี่ กบมีอะไรให้ทุกคนดู นี่ คุณอำนาจเขาอยากกินถั่วต้ม กบเลยซื้อถั่วแบบนี้เราจะไปแช่น้ำแล้วก็ค่อยต้มนะทุกคน มันถึงจะใช้เวลาไม่นานนะทุกคน แล้วเราก็จะแวะร้านขนม ด้วยค่ะ วันนี้คนก็เยอะอยู่ แต่ขนาดเช้านะนี่ กบได้ของไปไม่เยอะมาก ห้าสิบสามเหรียญ ห้าสิบสี่เหรียญจ้า อู้วันนี้แดดดี ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ค่ะ คุณอำนาจได้ยินได้ยังไง ห้าสิบแปด อู้นกเอี้ยวเลย แถวบ้านเราไม่มีแล้วนะ เห็นแบบนี้ คนที่นี่นะทุกคนเวลาเราเอาของเข้ารถเสร็จเราก็จะเข็น ผมเห็นหลายๆคนเขาก็จะทำแบบนี้นะ ก็จะเข็นเอารถมาเก็บให้นะ เขาก็จะมีที่เก็บรถแบบนี้หลายจุด หลายจุดนะทุกคน เวลาเราซื้อของเสร็จเรารถเข็นใส่ เอาของใส่รถแล้วก็เราก็จะเข็นมาใส่แบบนี้ให้ เก็บให้เขานะคะ เราออกจากร้านจีนนะทุกคนเราก็จะไปร้านขนมข้างหน้านู้นนะคะทุกคน นี่ค่ะ ข้างขวาข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นมันเป็นตึกมันนี่ค่ะ อันนี้ก็คือไชน่าทาวน์ซ้ายมือก็จะเป็นเซี่ยงไฮ้โอ้โหขนาดแปดโมง ขนาดเก้าโมง เก้าโมง เกือบสิบโมงดูรถข้างในก็เยอะแล้วนะ ทุกคนนี่ เซี่ยงไฮ้ ซานต้าค่ะ โฮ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  นี่เซี่ยงไฮ้ทุกคนเดี๋ยวกบจะเดินเข้าไปซื้อขนม นี่ไปกันเลย ชู
You can. Ah.
แล้วก็ซื้อเค้กสี่ชิ้น วาง วางหน้าทุกคนแม่ แล้วก็นี่ของเรา เท่าไหร่ที่รัก สิบสี่ สิบสี่หรือยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ที่รัก
twenty four ยี่สิบสี่เหรียญนะทุกคนจ้ะอุ้ยนี่น่ากินเนาะ แต่ว่าลูกมาต้องกินแบบนี้ มันเป็นผลไม้ทุกคนอุ้ยน่านี่อันนี้น่ากินอ่ะ ดูดิเขาเพิ่งเอามาวางเมื่อกี้นี่เอง หามาสิบเจ็ดเหรียญทุกคน อันเนี้ยชิ้นเนี้ยสิบเจ็ดเหรียญ ที่รักชิ้นนี้สิบเจ็ดเหรียญ น่ากินมาก
เอาถือไป เอ๊ะถือไหม
Thank you ไอ้ถืออันนึง
I got it.
ให้คนที่ ที่เขาไม่มีบ้านอยู่นะมั้งหรือว่าอะไร นี่เราก็ได้เค้กกลับบ้านกับขนมปัง แล้วก็เค้กสี่ชิ้นคุณน้ำหน้าถือดี ถือแบบนั้นไม่ได้ โอเคมา นี่ทุกคน ทุกคนจะมาพบกบอีกแล้ว กบได้ของพัสดุมา ที่กบสั่งเอาไว้
อ๋อนึกว่าของของคริสต์มาสนี่
ไม่ใช่ ปีนี้ไม่ค่อยอยากได้อะไรเลย นี่ทุกคนก็ที่กบบอกนะ กบสั่งเซรั่มตัวนี้มา ทุกคน อันเนี้ยกบใช้มาสามขวดแล้วนะ อีกขวดหนึ่งกบทิ้งไป แต่ก็คือแบบใช้ดี ใช้ดีก็เลยอยากบอกต่อ คือกบก็สี่สิบกว่าแล้วเมื่อก่อนเนี่ย คือกบเห็นผลน่ะ ทุกคนหมายความว่ากบเห็นผลก็คือกบใช้แล้วหน้ารูขุมขนของกบอ่ะ มันกระชับ แล้วก็หน้ารู้สึกว่ามันรู้สึกว่ามันดีขึ้น ดีกว่าดีจากดีกว่าแต่ก่อนทุกคนกบก็เลยแบบซื้อมาใช้ซ้ำนะ อันนี้ขวดที่สาม ขวดหนึ่งกบทิ้งไป ขวดแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะเออ เออ ตอนแรกคิดว่าใช้แล้วก็ไม่เป็นไร เออ ทิ้งทิ้งไปไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะจะจะได้ใช้อีกไงทุกคน แต่ทีนี้เสร็จเออ พอหยุดใช้ไปหน้ามันก็ รู้สึกว่ามันแย่ลง ก็เลยซื้อมาเป็นขวดที่สองแล้วก็เป็นขวดที่สามอันนี้ก็คือขวดที่สี่ ทุกคน ใช้ดีนี่ ทุกคน อันนี้ก็คือเป็นขวดที่สี่ของกบนะ อีกขวดหนึ่งเนี่ยที่บอกว่ากบขวดหนึ่งกบทิ้งไป ก็เป็นขวดที่สี่แล้ว ก็คือใช้ดีก็เลยแบบว่าอย่างที่บอกใช้ดีก็เลย มาเล่าบ่อย นี่ ใช้ดีก็คือมาเล่าบ่อย ก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นไม่ได้มีสปอนเซอร์ใดๆ แต่เพียงแต่ว่าพอใช้ดีแล้วเราก็อยากมาบอกต่อทุกคน มันก็มันก็ดีกบใช้รู้สึกว่าขวดนึงอ่ะกบจะใช้ได้ประมาณสองเดือนนะ ขวดหนึ่งกบจะใช้ได้มาแบบใช้แบบ แบบหยดตรงหน้าผากแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วก็คางนะคะสี่สี่หยด ก็ให้มันชุ่มๆหน่อยก็ได้เพราะแต่กบใช้ได้สองเดือนนะทุกคน ก็ถือว่า มันก็ราคาไม่ไม่แรงมาก แต่ก็ ก็ดีก็ดีกับหน้าก็ดีกับผิวแต่อย่างที่บอกว่ากบมีความรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงของหน้าของกบนะทุกคนเมื่อวานกบยังบอกสามีกบว่าหน้าของกบมันเหมือนกับใสขึ้นแล้วก็รู้สึกว่าเอ่อบอกไม่ถูกอ่ะมันมันมันรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงรูรูขุมขนที่เคยมีแบบใหญ่ๆแบบกว้างๆก็กระชับมากขึ้นอ่ะทุกคนโอเคค่ะขอบคุณที่รับชมนะคะคุณอำนาจไม่ทักทายสวัสดีครับหน่อยเหรอ
สวัสดีครับ
<laughs> แล้วก็
ญาติพี่น้องครับ
โอเคแล้วก็ จบแล้ว
Happy
จบแล้วก็คือบ๊ายบายครับ <laughs> เรียกว่าอะไร
Happy อ่ามาบ๊ายบายครับดีกว่า อะไร Merry Christmas อะไรครับ
อ๋อ Merry Christmas and Happy New Year ค่ะทุกคนก็ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะขอให้ทุกคน มีความสุขได้ของขวัญ ได้ของขวัญในสิ่งที่เราอยากได้แล้วก็มีความสุขกับครอบครัวปีใหม่ก็ ฉลองกับครอบครัวเมื่อคริสต์มาสปีใหม่ก็ฉลองกับครอบครัวแบบมีความสุขนะคะทุกคนรักษาสุขภาพด้วยค่ะบ๊ายบายค่ะ